สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง New Car Review ช่องที่จะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกเราจะรีวิวทั้งข้อมูลเชิงลึกรายละเอียดสเปคและฟีเจอร์ต่างๆ เพื่อให้คุณได้รู้จักรถแต่ละรุ่นอย่างแท้จริง และวันนี้เราจะพาไปพบกับสุดยอดรถที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน นั่นก็คือ Mercedes Benz Unimog U สามร้อยยี่สิบสาม รถอเนกประสงค์สมรรถนะสูงที่ออกแบบมาเพื่อการทำงานในสภาพแวดล้อมที่โหดที่สุด Unimog U สามร้อยยี่สิบสาม เป็นหนึ่งในตระกูลรถ Unimog อันโด่งดังของ Mercedes-Benz ที่มีประวัติยาวนานตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง จุดเริ่มต้นของมันคือการเป็นยานพาหนะอเนกประสงค์สำหรับภาคการเกษตร การขนส่งงานกู้ภัยรวมไปถึงการใช้งานทางการทหารตลอดเวลาหลายสิบปี Unimog ได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่ง ความทนทานและความสามารถในการลุยทุกสภาพถนน ซึ่ง U สามร้อยยี่สิบสาม ก็คือการสานต่อเรื่องราวนั้นในยุคสมัยใหม่ สิ่งแรกที่สะดุดตาใน U สามร้อยยี่สิบสาม คือรูปลักษณ์ภายนอกถึงแม้มันจะไม่ได้ดูเหมือนรถบรรทุกทั่วไป แต่รูปร่างที่บึกบึนก็บอกได้ชัดเจนว่านี่คือรถที่เกิดมาเพื่อการทำงานจริงๆ การออกแบบแบบห้องโดยสารวางเหนือเครื่องยนต์ทำให้ผู้ขับขี่มองเห็นถนนและพื้นผิวด้านหน้าได้ชัดเจน ความสูงจากพื้นของรถคันนี้มากเป็นพิเศษทำให้สามารถขับผ่านก้อนหินโคลนหรือเส้นทางขรุขระได้อย่างมั่นใจ โครงสร้างแชสซีถูกออกแบบมาเพื่อรองรับอุปกรณ์ต่อพ่วงหลากหลายชนิด จึงไม่ใช่แค่รถบรรทุกแต่ยังเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถแปลงร่างเป็นเครื่องมือทำงานได้ตามความต้องการ หัวใจหลักของ U สามร้อยยี่สิบสาม คือเครื่องยนต์ดีเซล โอ เอ็ม เก้าสามสี่ ของ Mercedes-Benz ขนาด สี่ สูบให้กำลังประมาณ สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้าแม้แรงม้าอาจไม่ได้สูงเท่ารถบรรทุกทางไกล แต่สิ่งสำคัญจริงๆ คือแรงบิดที่มหาศาลทำให้สามารถลากน้ำหนักขึ้นทางชันและทำงานกับอุปกรณ์หนักๆได้สบายอีกทั้งยังผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร วี ไอ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เครื่องยนต์จับคู่กับเกียร์ที่มีหลายอัตราทดทั้งเดินหน้าและถอยหลัง ช่วยให้ผู้ขับควบคุมรถได้อย่างละเอียดทั้งบนถนนเรียบและในพื้นที่ทุรกันดาร หนึ่งในเทคโนโลยีที่เป็นเอกลักษณ์ของ Unimog ก็คือเพลา portal ซึ่งช่วยยกตำแหน่งเฟืองท้ายให้สูงกว่าศูนย์กลางล้อ ส่งผลให้ได้ระยะจากพื้นเพิ่มขึ้นแบบที่รถทั่วไปให้ไม่ได้ เมื่อต้องเจอเส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรค เช่นโคลนลึกหิมะทรายหรือหินขรุขระระบบขับเคลื่อนสี่ล้อถาวรพร้อม diff lock ที่ทั้งเพลาหน้าและหลังจึงทำให้ U สามร้อยยี่สิบสาม ผ่านไปได้อย่างมั่นใจ ห้องโดยสารของรถคันนี้ก็ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายในการทำงานยาวนาน ตัวห้องโดยสารกว้างขวางมุมมองรอบด้านกว้างด้วยกระจกบานใหญ่และตำแหน่งที่นั่งสูง control ต่างๆ จัดวางอย่างเป็นระเบียบใช้งานง่าย แม้ใส่ถุงมือซึ่งเหมาะกับการทำงานในอากาศหนาวหรือสภาพที่ไม่สะดวก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและหน้าจอแสดงผลให้ข้อมูลสำคัญอย่างชัดเจน พร้อมทั้งมีเบาะนั่งที่รองรับสรีระดี มีระบบปรับอากาศและสามารถเลือกออปชั่นเบาะนั่งแบบกันสะเทือนได้ จุดเด่นอีกอย่างคือความหลากหลายในการใช้งาน U สามร้อยยี่สิบสาม ไม่ได้เป็นแค่รถบรรทุกแต่มันคือเครื่องมือทำงานสารพัดประโยชน์ ตัวรถสามารถติดตั้งอุปกรณ์ได้หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นใบมีดกวาดหิมะเครื่องตัดหญ้าแขนยกเครน หรืออุปกรณ์ทำความสะอาดถนนระบบไฮดรอลิกถูกออกแบบมาให้มีกำลังเพียงพอในการขับเคลื่อนอุปกรณ์เหล่านี้สำหรับองค์กรท้องถิ่นรถคันเดียวสามารถทำงานได้หลายหน้าที่ตามฤดูกาล ทั้งกวาดถนนในหน้าร้อนตัดหญ้าในช่วงฝนและเคลียร์หิมะในหน้าหนาว เรื่องความปลอดภัยก็ถูกใส่ใจเช่นกัน Mercedes-Benz จัดเต็มระบบเบรกขั้นสูงรวมถึง เอ บี เอส และระบบเบรกเสริมจากเครื่องยนต์ โครงสร้างตัวถังและแชสซีแข็งแรงทนทานเพื่ออายุการใช้งานยาวนาน จุดซ่อมบำรุงต่างๆถูกออกแบบให้ง่ายต่อการเข้าถึง ลดเวลาการดูแลรักษา การขับขี่ U สามร้อยยี่สิบสาม เป็นประสบการณ์ที่ไม่เหมือนรถใด มันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความเร็ว แต่เพื่อการควบคุมและพลังขับเคลื่อนที่มั่นใจ ระบบการสะเทือนแบบคอยสปริงทุกล้อทำให้การขับขี่นุ่มนวลกว่ารถบรรทุกทั่วไป ผู้ขับสามารถเลือกโหมดขับเคลื่อนและล็อกดิฟตามสถานการณ์ ทำให้ผ่านเส้นทางที่ยากที่สุดได้โดยไม่ลังเล ความสามารถรอบด้านนี้ทำให้ U สามร้อยยี่สิบสาม ถูกใช้งานในหลายอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นงานเทศบาลสำหรับบำรุงรักษาถนน งานเกษตรกรรมสำหรับลากอุปกรณ์และบรรทุกผลผลิต งานป่าไม้สำหรับขนไม้และเครื่องมือเข้าไปในพื้นที่ห่างไกล งานทหารและกู้ภัยก็เลือกใช้เพราะเชื่อมั่นในสมรรถนะการลุย รวมถึงนักผจญภัยที่อยากสร้างรถบ้านลุยออฟโรดสุดขั้วก็ยังเลือก Unimog เป็นฐานหลัก แน่นอนว่านี่ไม่ใช่รถสำหรับทุกคน มันไม่ได้เหมาะกับการใช้ชีวิตประจำวันหรือการขับขี่ทั่วไป แต่สำหรับหน่วยงานหรือองค์กรที่ต้องการยานพาหนะอเนกประสงค์ที่ทำงานได้หลายหน้าที่ในคันเดียว U สามร้อยยี่สิบสาม ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเพราะสามารถทดแทนการซื้อรถเฉพาะทางหลายคันได้ในตัวเดียว โดยสรุป Mercedes Benz Unimog U สามร้อยยี่สิบสาม คือสัญลักษณ์แห่งวิศวกรรมที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง ความน่าเชื่อถือและความสามารถรอบด้านเอาไว้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นการบุกตะลุยเส้นทางโหด งานบำรุงรักษาเมืองหรือการใช้งานหนักในภาคเกษตรและป่าไม้ รถคันนี้สามารถทำได้ทั้งหมดอย่างมั่นใจ นี่คือรีวิวจาก New Car Review ช่องที่จะพาคุณไปพบกับรถรุ่นใหม่ๆและเทคโนโลยียานยนต์จากทั่วโลก หากคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามรีวิวรถคันอื่นๆที่น่าสนใจอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากเรา